สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Darkset ยินดีต้อนรับทุกคนครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวอย่างใหม่ของ Godzilla กันครับ หรือในชื่อของ Godzilla Monarch ที่พวกเขาได้เพิ่งปล่อยตัวอย่างออกมาไม่นานนี้ อีกอย่างพวกเขามีแผนที่จะฉายภายในปีนี้ด้วย ซีรีส์เรื่องนี้ตั้งใจจะเชื่อมโยงกับหนังจักรวาล MonsterVerse นั่นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงมีการปรากฏตัวของตัวละครที่ข้ามจักรวาลเป็น Easter egg ในแต่ละตอนอยู่เพียบเลย มันเหมือนจะเป็นการบอกนัยๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ Godzilla รวมถึงเบาะแสที่จะเกิดอะไรขึ้นกับ kong และตัวไททันตัวอื่นๆ วันนี้เราจะมาเล่ากันทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรก ยังไงก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเอาไว้ จะได้เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ พวกเขามีการเปิดเผยชื่อเต็มในหนังภาคนี้แล้วครับ นั่นก็คือในภาคของ Monarch Legacy of the Monster มันจะอยู่ใน Apple ที วี ครับ ซึ่งก็น่าจะมีประมาณ สิบ ตอนนะ พวกเขาบอกไว้ว่าจะมีความยาวของซีรีส์ถึง สิบ ชั่วโมง ผมก็เลยเดาว่ามันน่าจะมี สิบ ตอนครับ และพวกเราก็จะได้ดูกันในวันแรกในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เหมือนพวกเขาจะเลื่อนหนังของ Godzilla กับ kong ออกไปก่อน ที่ถูกเลื่อนออกไปในต้นปีหน้า นั่นก็แปลว่าในหนังเรื่องใหม่ก็ควรจะเชื่อมโยงกับทีวีซีรีส์ในเรื่องนี้ด้วย นั่นจึงเป็นสาเหตุที่พวกเขาวางจังหวะเอาไว้ให้กับทางทีวีซีรีส์ได้ปล่อยออกมาในช่วงที่หนังใกล้จะถูกฉายครับ มันก็คล้ายๆกับวิธีของ Marvel ที่ทำกับ Marvel Disney Plus อะไรทำนองนั้นเลยครับ ที่มันจะมีเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับในหนังด้วย มาพูดถึงตัวละครหลักในหนังเรื่องนี้กันครับ ตัวละครหลักจะแสดงโดยเคิร์ต รัสเซลกับลูกชายในชีวิตจริงของเขาอย่างไวแอต รัสเซลที่หลายๆคนจำกันได้จากในเรื่องของ Winter Soldier ในบทบาทของ ยู เอส Agent คนใหม่ ส่วนพ่อของเขาอย่างเคิร์ต รัสเซลตัวของเขาเองก็เคยแสดงในหนังจักรวาล Marvel ด้วยนะ ที่ได้รับบทเป็น Ego the Living Planet มันก็เลยดูตลกดีที่พวกเขามาเจอกันอีกครั้งในหนังเรื่องนี้ ผมว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในหนังครั้งแรกที่พวกเขาอยู่ใน production ใหญ่ๆพร้อมๆกัน แม้ว่าพวกเขาจะเล่นเป็นตัวละครเดียวกันในจุดเวลาที่แตกต่างกันไป ซึ่งตัวของ ไวแอต รัสเซลจะได้รับบทเป็นตัวละครที่อยู่ในวัยหนุ่มครับ แล้วก็ส่วนของเคิร์ต รัสเซลจะได้รับบทบาทตัวละครนั้นในวัยแก่ แล้วก็จะเป็นในเวลาที่อยู่ในเวลาปัจจุบันด้วย พวกเขาบอกไว้ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะครอบคลุมเรื่องราวสาม generation ด้วยกัน ในช่วงแรกก็จะอยู่ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งในตัวละครนี้ก็จะดูหนุ่มกว่าที่สุดที่รับบทโดยไวแอต รัสเซล จากนั้นก็จะเป็นช่วงที่เกิดเหตุในเรื่องของเกาะกะโหลกของ kong ที่เกิดขึ้นในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ พวกเขาบอกว่าในช่วงซีรีส์ในปัจจุบันนี้ มันควรจะอยู่ประมาณช่วงเวลาในหนัง Godzilla เรื่องแรก มันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับการปรากฏตัวของ Godzilla ครับ หลังจากที่ตัวของมันปรากฏตัวขึ้นแล้ว มันก็เหมือนจะเป็นการแจ้งเตือนไปถึงครอบครัวของเคิร์ต รัสเซลกับเรื่องที่พวกเขาทำกันในองค์กร Monarch พวกเขากำลังค้นหาความจริงของสิ่งต่างๆครับ นั่นก็เลยทำให้เขาได้เข้าไปพัวพันกับตัวขององค์กร Monarch มันชัดเจนว่าซีรีส์ส่วนใหญ่จะอิงเรื่องของ Monarch ซะส่วนใหญ่ นั่นก็แปลว่าจะมีการนำพาตัวไททันข้ามจักรวาลเข้ามามากมาย ที่อาจจะมีการปรากฏตัวในอนาคตครับ เหมือนพวกเขาจะขุดคุ้ยลึกลงไปอีกนะ ในเรื่องที่จะถูกส่งต่อกันมาของเบื้องหลังองค์กร Monarch อีกทั้งพวกคุณก็จะได้เห็น footage ของจอร์จ กูดแมนในบทบาทของแรนด้าจากเรื่องของ kong มหาภัยเกาะกะโหลกอีกด้วย ในขณะเดียวกันแอนเดอร์โฮมก็ได้แสดงเป็นตัวละครนั้นในวัยหนุ่มด้วยเช่นกัน ผมว่าไอเดียก็คือเขาจะต้องได้พบกับตัวละครวัยหนุ่มที่ไวแอสรัสเซลเป็นคนแสดงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งในขณะนั้นเองทั้งคู่ก็เป็นสมาชิกของกองทัพด้วยกัน เรื่องราวของพวกเขาทั้งคู่เข้าไปเกี่ยวข้องกับ Monarch จากนั้นในช่วงปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อพวกเขาอายุมากขึ้น พวกเขาก็ได้ไปพัวพันกับ kong และไททันตัวอื่นๆ ดูเหมือนว่าตัวละครที่เด็กกว่าจะเจอข้อความของแรนด้าที่อยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันครับ หลังจากที่พวกไททันออกมาแล้วตามหา Godzilla และรวมถึงตัวไททันอื่นๆที่ออกมาในช่วงเหตุการณ์ในหนังของ Godzilla ในเรื่องแรก เหมือนว่าเขาจะหยิบเรื่องประวัติศาสตร์เบื้องหลังองค์กร Monarch มานิดหน่อย แล้วก็เหมือนจะแอบๆมาใส่นิดๆหน่อยๆในหนังของ MonsterVerse บางเรื่อง ดังนั้นแล้วถึงแม้ว่า kong มหาภัยเกาะกะโหลกจะเหมือนเป็นหนังเรื่องแรกสุดบนไทม์ไลน์ที่พวกเขาทำมาที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ซีรีส์เรื่องนี้จะเริ่มในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ผมว่าไอเดียที่ว่า Monarch เป็นองค์กรที่น่าจะอยู่มานานก่อนหน้านั้น นั่นก็แปลว่าองค์กรนี้มีการทำ research เกี่ยวกับไททันมานานแล้วครับ เพื่อที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับพวกมันนั่นเองครับ แล้วก็บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เราจะเห็นได้เลยว่าในเหตุการณ์ที่เกิดในช่วงปีนี้ มันเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นให้กับตัวละครไวแอสรัสเซลกับแรนด้าในวัยหนุ่มครับที่พวกเขาทั้งคู่ได้เข้าไปพัวพันกับองค์กร Monarch เราก็จะได้เห็นได้ว่าตัวไททันตัวอื่นๆ ก็จะมีการถูกใช้มาในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับ เหมือนว่าพวกเขาจะเพ่งเล็งไปที่ตัวละคร Godzilla กับ kong นะ แต่มันก็จะมีตัวไททันตัวอื่นๆอีกเพียบเลย ที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยในขณะนี้ พวกเขาว่าซีรีส์เรื่องนี้จะครอบคลุมอยู่สาม generation ด้วยกัน ผมก็เลยเดาว่านั่นแปลว่า ไว เอส รัสเซลเป็นเหมือนตัวละครนั้นในวัยหนุ่มครับ แล้วก็ได้กำเนิดลูกของเขาในช่วงเหตุการณ์ของ Kong The Skull Island จากนั้นก็จะเป็นหลานของเขาในเวลาปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นในจักรวาล MonsterVerse นั่นเอง นี่คือสิ่งที่พวกเขาน่าจะทำนะ เพราะว่าซีรีส์ออกมาช่วงใกล้กันมากกับในภาคของ Godzilla ปะทะ kong หรือจะเรียกว่า Godzilla กับ kong ก็ได้นะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเรียกกันเองเลย ก็คือมันก็จะเป็นองค์ประกอบในพล็อตบางอย่าง ที่จะมีการเริ่มพูดถึงกันนั่นเองครับ และพวกเขาก็จะใส่มาในหนังเรื่องอื่นๆ ที่จะออกมาในอนาคตด้วย นอกจากในภาคของ Godzilla กับ kong แล้ว ในความคิดของผมนะ ในตอนนี้ก็คือ พวกเขาน่าจะทำแค่ซีรีส์เรื่องนี้ครับ ซึ่งพวกเขาน่าจะมีแนวโน้มทำต่ออีกหลายซีซั่นเลย แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วทีวีซีรีส์เรื่องต่อๆไป มันก็แค่จะเป็นในส่วนของจักรวาล MonsterVerse ก็แค่นั้นเอง พวกเขาเพิ่งปล่อยตัวอย่างแรกของ Godzilla และ kong ไปไม่นานนี้เองครับ และดูเหมือนว่าหนังจะถูกเลื่อนไปปีหน้าด้วย มันน่าจะเลื่อนไปประมาณไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่ก็น่าจะถูกฉายในเร็วๆนี้นะครับ หลังจากที่ทีวีซีรีส์ของ Monarch ปล่อยออกมาเป็นครั้งแรก ผมคิดว่า Godzilla กับ kong ในหนังเรื่องนี้น่าจะร่วมมือกันครับ เพื่อที่จะต่อสู้กับไวรัสตัวใหม่ที่พวกเขาได้หยอดไว้ในตัวอย่างด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกัน ว่าจริงๆแล้วมันคือตัวอะไรกันแน่ เพราะว่าผมมีทฤษฎีดีๆมากมายเลยครับ จุดที่เด่นที่สุดในตัวอย่างเรื่องนี้ คือมันก็ยืนยันแล้วว่าจะมีการจับมือร่วมทีมกันจริงๆ หลายๆคนก็อาจจะเดาได้จากในหนังของ Godzilla ปะทะ kong โดยการไปจบที่ Hollow Earth ถึงแม้ว่าชื่อหนังจะเป็น Godzilla ปะทะ kong แต่พวกเขาจำเป็นที่จะต้องร่วมมือกันในตอนจบครับ เพื่อที่จะเอาชนะเมกา Godzilla ให้ได้ นั่นก็หมายความว่าพวกมันเคยร่วมงานกันมาแล้ว และที่สำคัญก็คือเริ่มร่วมงานกันแล้วด้วย แต่มันไม่ใช่ว่าจะเป็นเพื่อนรักกันอะไรขนาดนั้น อย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อน ในตอนจบของหนังพวกมันก็น่าจะแยกทางกันไปตามทางของตัวเอง แบบว่าโอเค เราจะไม่พยายามฆ่ากันอีกแล้ว แล้วก็มีแบบว่าส่งซิกกันเล็กๆน้อยๆอย่างที่ผมบอกไปว่ามันก็คล้ายๆกับวินดีเซลกับ The Rock อะไรทำนองนั้นเลยครับคุณจะไม่สามารถจับพวกเขาให้อยู่ห้องเดียวกันได้นานขนาดนั้นไม่งั้นพวกมันก็จะเริ่มซัดกันเองแต่มันก็จะมีพวกแย่ๆที่อยู่ข้างนอกนั้นเหมือนกันนั่นก็จะเป็นไอเดียของตัวร้ายตัวไททันตัวใหม่ที่ในท้ายที่สุดแล้วพวกมันจะต้องร่วมมือกันในท้ายที่สุดครับอีกทั้งยังมีส่วนที่เหลือในชื่อหนังของ Godzilla ปะทะ kong ในเรื่องของจักรวรรดิใหม่อีกด้วยมันเหมือนกำลังจะบอกว่าจะมีสถานที่ใหม่ที่อยู่ภายใน Hollow Earth อะไรทำนองนั้นที่ที่พวกเขาให้ kong ไปอยู่ในช่วงตอนจบของหนังล่าสุดมันเหมือนจะเป็นจักรวรรดิใหม่เต็มรูปแบบที่จะเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ทุกรูปแบบของพวกไททันเลยครับที่พวกเขาเริ่มค่อยๆสำรวจและมีการเปิดเผยเรื่องราวที่มันจะมี Easter egg ได้รวมถึงรายละเอียดต่างๆรวมถึงหนังของจักรวาล MonsterVerse ด้วยนั่นเองครับและรวมถึงการเปิดเผยของจักรวาล MonsterVerse ทั้งหมดเลยที่เคยมีมาเอาจริงๆแล้วพวกเขาเพิ่งเริ่มในส่วนของเรื่อง Hollow Earth เองซึ่งเรื่องของพวกไททันส่วนใหญ่ก็จะมาจากที่นั่นนั่นแหละครับมันจะเป็นพวกที่มาจากดาวโลกที่มันจะเป็นไททันในจักรวาล MonsterVerse แต่ผมก็คิดว่าบางพวกก็น่าจะมาจากดาวอื่นด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงพวกมันทั้งหมดเลยแต่ที่แน่ๆบรรพบุรุษของ kong กับ Godzilla มาจาก Hollow Earth ครับไม่งั้นจะมีการเปิดเผยให้เราได้เห็นกระดูกกับสิ่งมีชีวิตของ Godzilla ตัวอื่นๆด้วยทำไมและนี่ก็คือกะโหลกลิงยักษ์ของตัวอื่นๆที่มีการเปิดเผยก่อนหน้านี้แล้วสิ่งต่างๆที่ปรากฏให้เราได้เห็นในตัวอย่างหนังนี้มันก็เป็นการสื่อถึงบรรพบุรุษของพวกมันนั่นแหละครับอีกทั้งในตัวอย่างหนังนี้เราก็จะได้เห็นพวกเขาแง้มให้เราได้เห็นไททันวานอนตัวอื่นๆบนบัลลังก์อีกด้วยมันเหมือนจะเป็นบัลลังก์โบราณของ kong ใน Hollow Earth พร้อมกับกระดูกพวกไททันอีกมากมายอยู่ตรงหน้ารวมถึงกระดูกของ kong และสิ่งมีชีวิตแบบ Godzilla ด้วยนั่นจะเป็นการสื่อถึงไททันวานอนตัวนี้ครับหรือบรรพบุรุษของมันที่ฆ่าบรรพบุรุษของ Godzilla และ kong ก่อนที่บรรพบุรุษของพวกมันจะหนีออกไปจาก Hollow Earth เพราะคุณจำได้นะว่าบรรพบุรุษของพวกมันทั้งคู่อาศัยอยู่บนผิวโลกมานานแล้วในเรื่องนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของวงจรการปกครองใน Hollow Earth มันเหมือนจะเป็นธรรมเนียมที่มีมาตลอดเลยตั้งแต่พวกไททันทั้งหมดที่อยู่บนโลกในช่วงเวลาที่ไททันถือกำเนิดขึ้นบนโลกนะครับไททันทุกตัวเหล่านั้นคงยังต่อสู้เพื่อที่จะชิงราชันแห่ง monster นั่นเองแต่ในช่วงที่ Godzilla เป็นราชาของ monster เราจะเห็นได้เลยว่าบรรพบุรุษของ Godzilla จะถูกบูชาเหมือนกับเทพเจ้ารวมถึงไททันตัวอื่นๆด้วยที่พวกมันได้รับการบูชาจากมนุษย์บนพื้นผิวโลกเอาง่ายๆเลยเหมือนกับว่าบูชาเหมือนกับเทพเลยอันที่จริงแล้วบรรพบุรุษของ kong ย้ายไปที่เกาะกะโหลกมานานแล้วครับนั่นก็แปลว่าพวกไททันเดินไปเดินมาอยู่บนพื้นผิวโลกมานานแล้วอีกทั้งเราก็จะได้เห็นไททันสายพันธุ์อื่นๆอีกด้วยแต่ทั้งหมดนี้แค่อยู่ใน Hollow Earth แค่นั้นเองอย่างที่พวกเขาแง้มให้เราได้ดูในหนังภาคก่อนแต่เราก็จะพบว่ามันจะมีอีกหนึ่งราชาของเหล่าไททันที่มีการเปิดเผยในตัวอย่างนี้ด้วยผมคิดว่าเมื่อมาถึงจุดหนึ่งบรรพบุรุษ kong และก็บรรพบุรุษ Godzilla พวกเขาได้ย้ายเข้ามาบนโลกแล้วครับโดยการปล่อยให้เกิดสุญญากาศของพลังอำนาจอย่างที่เราได้เห็นจากบัลลังก์ของ Hollow Earth แต่มันก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นบัลลังก์ที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ที่จริงแล้วพลังอำนาจไม่ชอบภาวะสุญญากาศนะยิ่งเมื่อเราพูดถึงพวกไททันแล้วนะนั่นก็เลยจึงเป็นไปได้ว่าพวกไททันวานอนตัวอื่นๆหรือบรรพบุรุษตัวอื่นๆได้เข้ามาควบคุมตัวไททันอื่นๆแล้วดูจากขนแดงๆแล้วก็ตาสีฟ้าของมันรวมถึงแขนที่สุดจะยาวยืดแต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นลิงชะนีนะเอาเป็นว่าเป็นอะไรก็ตามแต่มันก็ไม่ได้มาจากต้นฉบับหรือหนังจักรวาล MonsterVerse ก่อนหน้านี้เลยผมไม่เห็นว่าพวกเขาจะเคยทำหนังอุราอูตังไททันตัวอื่นมาก่อนไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีลิงชะนีและรวมถึงทฤษฎีชิกเยเกอร์ไม่ใช่แล้วนะครับคนละเรื่องกันแต่ผมขอพูดเลยว่าเราไม่เคยเห็นไททันอะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับ
I am the king Of the Badalag. Call me Louis.
โดยทฤษฎีแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นลิงอูราอูตังหรือลิงชะนีที่ท่านผู้ชมได้กล่าวเอาไว้ดังนั้นแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวต้นฉบับตัวแรกเลยก็ว่าได้และสิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือเหมือนพวกเขาจะมีการจำกัดพลังของพวกมันเอาไว้โดยการห้ามให้มันไม่ทำลายล้างเหมือนกับไททันตัวอื่นๆแต่มันก็จะมีพลังที่แข็งแกร่งมากพอที่จะดึงให้ kong กับ Godzilla ร่วมมือกันเพื่อเอาชนะมันผมว่าไอเดียทั้งหมดในตอนนี้เหมือนพวกเขาจะเพ่งเล็งไปที่เรื่องของ Godzilla ปะทะ kong เหมือนกับว่าองค์กร Monarch ลงไปที่ Hollow Earth ใช่ไหมครับเพื่อที่จะตั้งฐานสำหรับงานวิจัยที่นั่นในขณะเดียวกัน kong ก็ได้เพิ่งเข้ามาครับนั่นก็เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในไททันที่มีอำนาจเหนือกว่ามันก็เลยเริ่มไล่คองดินแดนมากขึ้นไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ในท้ายที่สุดแล้วมันก็จะได้เจอกับไททันตัวนี้ครับมันจะไม่ใช่ในระดับที่ตกต่ำอะไรขนาดนั้นนะมันคือระดับสูงสุดของไททันเลยก็ว่าได้พวกเขามีการหยอดเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่กันมาแล้วเกี่ยวกับประวัติโบราณเผ่าพันธุ์ของ kong และรวมถึงเรื่องราวของ Godzilla ในหนัง สองสาม เรื่องก่อนหน้านี้มาแล้วผมก็เลยคิดว่าเราจะได้รับรู้ประวัติศาสตร์เบื้องหลังของพวกไททันมากขึ้นที่มันจะมีการเปิดเผยในหนังเรื่องต่อไปด้วยเหมือนกันแต่โดยพื้นฐานแล้วมันจะกลายมาเป็นหนังเรื่องเกี่ยวกับ Hollow Earth ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเดากันได้แล้วแหละแบบว่าโอ้ไม่นะมันยังมีอีกหลายๆที่เลยที่จะพร้อมสำรวจค้นหาได้อีกตรงจุดนี้แต่พวกเขาก็ยังแง้มให้เราได้เห็นตัวละครไททันตัวใหญ่ๆอื่นๆอีกด้วยนะซึ่งแน่นอนแหละว่าในอนาคตพวกเขาจะมีการเปิดเผยให้เราได้เห็นไททันยักษ์ใหญ่ตัวอื่นๆอีกด้วยมันก็ชัดเจนแล้วว่าพวกเขาอยากทำหนังเรื่องเกี่ยวกับตัวละครอื่นๆอีกด้วยเช่นกันมันก็เลยกลับไปสู่ไอเดียที่ว่าพวกเขาอยากสร้างเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้กันระหว่างสามตัวละครอีกครั้งอย่างที่เราได้เห็นในตอนจบของ Godzilla ปะทะ kong ครับโดยการที่พวกมันจะไปหวดกับอูราอูตังตัวนี้เหมือนกับที่พวกมันจะทำกับเมกา Godzilla นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่พวกเขาอยากให้การต่อสู้ในครั้งนี้ดูน่าสนใจผมจึงคิดว่านั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาเลือกอูราอูตังโดยการเลือกจากลักษณะของร่างกายของมันโดยการจะมีการอธิบายลักษณะการต่อสู้ของพวกมันด้วยครับและรวมถึงการเปิดเผยความสามารถของพวกมันคุณจะเห็นไหมว่าแขนอูราอูตังยาวแค่ไหนมันก็แข็งแกร่งได้ไม่เท่า kong kong อาจจะเป็นไททันที่แข็งแกร่งที่สุดรองลงมาจาก Godzilla เลยก็ว่าได้แต่มันจะเป็นพวกท้าตีท้าต่อยมากกว่าอย่างที่ผมพูดกันมาแล้วว่าไททันอูราอูตังจะเป็นแนวเร็วกว่ามันมีความสามารถที่จะหนีได้เพื่อที่จะคอยรักษาระยะห่างจาก kong ได้ซึ่งในขณะเดียวกัน Godzilla ก็จะเน้นไปที่การโจมตีซะส่วนใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็จะอาศัยอยู่ในพื้นที่เพื่อรอคอยจังหวะที่เหมาะสมมากที่สุดในการดึงศักยภาพพลังของตัวเองออกมาซึ่งมันก็ชัดเจนเลยว่าหางของมันทรงพลังมากหางใหญ่ๆที่มีความสามารถในการเก็บกวาดได้ทั้งหมดเลยรวมถึงกรงเล็บที่สุดคมแต่มันไม่ได้เคลื่อนไหวเร็วอะไรขนาดนั้นนะและการโจมตีหลักของมันมันจะอาศัยลมหายใจปรมาณูที่มีช่วงระยะเวลาในการชาร์จพลังและ cooldown ดังนั้นแล้วอูราอูตังก็สามารถหลบหลีกได้ง่ายๆเลยครับเพราะว่าตัวของมันช้ามากต้องยืนอยู่กับที่ถึงจะใช้พลังออกมาได้และในพื้นที่ที่จะโดนผลกระทบจาก Godzilla ได้ส่วนใหญ่แล้วมันขึ้นอยู่กับพลังครับอย่างเช่นรูปแบบของพลังไฟจริงๆแล้วพื้นที่การโจมตีด้วยพลังไฟมันทรงพลังมากๆเลยนะแต่มันก็จะมีช่วงชาร์จพลังนานกว่าแล้วก็ต้องมีเงื่อนไขที่ตามมาด้วยโดยมันจะใกล้เคียงกับการชาร์จประจุกัมมันตภาพรังสีถึงขั้นในระดับสูงสุดเลยก็ว่าได้เหมือนมันจะต้องเป็น Godzilla ตัวเบิ่มตัวใหญ่ที่เต็มไปด้วยพลังกัมมันตภาพรังสีนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่พวกเขาอยากจะเลือกตัววายร้ายไททันที่ไม่ได้ดูอ่อนแอจนเกินไป ถ้าจะเทียบค่าพลังโจมตีเฉลี่ยของพวกมันแล้วล่ะนะ แต่ผมก็คิดว่าตรงนี้คือถ้า Godzilla ไม่กลับไปที่ Hollow Earth โดยธรรมเนียมแล้วในสถานการณ์ในตอนนี้ kong ก็จะกลายมาเป็นราชาตัวไททันตัวใหม่ใน Hollow Earth ไปเลย ในขณะที่ Godzilla ก็จะเป็นราชา monster ที่อยู่บนพื้นผิวโลกนั่นเองครับ บทสรุปอย่างทางการที่พวกเขาได้ปล่อยออกมาก็คือ พวกเขาจะให้ kong ที่ทรงพลังอำนาจกับ Godzilla ที่หวาดหวั่นกับภัยคุกคามในครั้งนี้ ให้ได้เตรียมตัวกับภัยคุกคามในครั้งนี้ครับที่ถูกซ่อนอยู่ในภายใต้โลกของเรา และรวมถึงสถานที่ของ Hollow Earth ที่มันจะเป็นการท้าทายการมาอยู่ของพวกมัน และก็พวกมนุษย์ของเรา หนังเรื่องนี้จะเป็นการขุดลึกไปถึงประวัติศาสตร์ของพวกเหล่าไททันพวกนี้ เราจะได้รับรู้ประวัติศาสตร์ของไททันมากขึ้น ว่าต้นกำเนิดของความลึกลับบนเกาะกะโหลกแห่งนี้ มีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นกันแน่ แล้วก็รวมถึงเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย พร้อมๆกับการต่อสู้ในระดับตำนาน ที่มันจะเป็นตัวแปรในการผลักดันสิ่งมีชีวิตประหลาดพวกนี้ ให้พวกเราได้รู้ถึงความก้าวหน้า และสิ่งที่ผูกเข้ากับพวกมนุษย์ตลอดไป ทฤษฎีแรกๆของผมก็คือ พวกเขาจะมีการเปิดเผยประวัติศาสตร์ครับ อย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อน ว่าบรรพบุรุษของ kong กับ Godzilla พวกมันจะถูกบูชาโดยมนุษย์ได้อย่างไร ก่อนที่พวกมันจะกลายมาเป็นผู้พิทักษ์ให้กับเหล่ามนุษย์ ซึ่งพวกมันก็จะปกป้องมนุษย์จากพวกไททันตัวอื่นๆ ที่มันจะอันตรายกว่าอย่างเช่นตัวไททันตัวนี้ครับ เอาละครับเนื้อหาในวันนี้ก็หมดลงเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนื้อหาในคลิปก่อน ที่ผมเคยทำสรุปเอาไว้ก่อนหน้านี้ ยังไงก็ไปเก็บข้อมูลกันก่อนได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปผมเป็นครั้งแรก ยังไงก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเอาไว้ จะได้เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ยอดวิวตกมากๆเลย ยังไงก็ช่วยๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลากันไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ